หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 赤 赤
สีแดง สีแดง red red
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า う う生まれる 生まれる
เกิดมา เกิดมา be born be born
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 耳 耳
หู หู ear ear ค่ะ มาดูตัวอย่างคันจิทั้ง3ตัวนะคะ ตัวอย่างที่1
赤ちゃんの手。赤ちゃんの手。
มือของทารก มือของทารก baby hands baby's hands ตัวอย่างที่2ค่ะ
赤いりんご。
赤いりんご。
แอปเปิลสีแดง แอปเปิลสีแดง A red apple. A red apple. ตัวอย่างที่3ค่ะ
犬が生まれた。犬が生まれた。
สุนัขเกิดมา สุนัขเกิดมา Dog was born. Dog was born. ตัวอย่างที่4ค่ะ
4月生まれ。4月生まれ。
เกิดเดือนเมษายน เกิดเดือนเมษายน Born in April. Born in April. ตัวอย่างที่5ค่ะ
耳をすます。耳をすます。
เงียหูฟัง เงียหูฟัง ใช้ในสถานการณ์เงียบๆนะคะ เช่นกลางคืน ได้ยินเสียงคนเดิน เราก็ต้องเงียหูฟัง Listen carefully. Listen carefully. ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ
バイバイ。またね。